สวัสดีค่ะ รายงานพิเศษกับกรุงเทพธุรกิจทีวีวันนี้นะคะ ไปจับตาความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญในวงการตลาดเงินตลาดทุนค่ะ ท่ามกลางกระแสการแข่งขันที่เชี่ยวกรากของธุรกิจการเงินการลงทุน และความท้าทายที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะมีการเปิดเสรีธุรกิจหลักทรัพย์จะมีการเปิดเสรีค่าคอมมิชชั่น รวมไปถึงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วาระสำคัญสำหรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน การแข่งขันนั้นดุเดือดยิ่งขึ้น ท่ามกลางกระแสการแข่งขันครั้งนี้นะคะ ทำให้บริษัทหลักทรัพย์ รวมไปถึงธุรกิจการเงินการลงทุน ธนาคารและสถาบันการเงินต่างๆ จะต้องมีการปรับตัวและร่วมมือกันเพื่อความอยู่รอดค่ะ และล่าสุดนะคะ ทางด้านธนาคารเกียรตินาคิน ได้ประกาศร่วมกิจการและร่วมบริหารงานกับบริษัททุนภัทรจำกัดมหาชนค่ะ การเข้าซื้อนั้นจะเป็นการแลกหุ้นทั้งหมดโดยที่ไม่ใช้ออปชั่นเงินสด และมีเงื่อนไขนะคะว่าบริษัทหลักทรัพย์ภัทรนั้นจะต้องออกจากการเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ค่ะ ซึ่งการปรับตัวครั้งนี้นะคะจะเป็นการร่วมมือกันทั้งในแง่ของฐานทุน และในแง่ขององค์ความรู้ที่จะไปต่อสู้กับทุนต่างชาติที่จะเข้ามาในปีหน้าแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ไปติดตามกันค่ะว่ารายละเอียดของการร่วมทุนครั้งนี้รวมถึงผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรค่ะ
การร่วมกิจการอันนี้เนี่ยก็เป็นเหตุผลในเชิง ยุทธศาสตร์การมองการทำธุรกิจ ไปข้างหน้านะครับ แล้วก็การร่วมกิจการในครั้งนี้เนี่ยก็ทำโดยการที่ ออกหุ้นเพิ่มทุนของธนาคารเกียรตินาคินเนี่ยไป แลกกับ หุ้นของบริษัททุนภัทร ซินเนจี้หรือว่าศักยภาพที่เรามองเห็นว่าจะขยายได้เนี่ยมันก็จะมีสี่เรื่องหลักๆนะครับ ในเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของทุนนะครับในด้านที่สองเนี่ยก็เกี่ยวกับในเรื่องของเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยความที่เราเป็น สถาบันที่มีความเชี่ยวชาญ คนละด้าน เมื่อมารวมกันแล้วเนี่ยก็จะเกิดความครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นการที่มารวมกันเนี่ยไอ้การต่อยอดในเรื่องขององค์ความรู้แล้วก็การพัฒนาพนักงานให้มีความเชี่ยวชาญเนี่ย ก็จะสามารถทำได้ ดีขึ้นและก็มากขึ้นนะครับ
ลูกค้าบุคคลขนาดใหญ่ของภัทรที่มีมีผลิตภัณฑ์เราทำมาหลายปีกว่าเนี่ยเราก็สามารถที่เอาไปใช้ไปขายให้ฐานลูกค้าที่ใหญ่กว่าของของเกียรตินาคินได้เป็นต้นนะครับธุรกิจลงทุนก็ตามที่คุณพัชชัยได้เรียนแล้วนะฮะเราทำมาหลายปีในในส่วนที่เป็นของหุ้นเกียรตินาคินธุรกิจส่วนใหญ่เป็นเรื่องการปล่อยกู้อันนี้ก็จะไปทำในฐานเงินทุนที่ใหญ่ขึ้น
แม้ว่าผู้บริหารของทั้งสองฝ่ายนั้นจะให้เหตุผลว่าการรวมตัวกันครั้งนี้เป็นการเสริมทัพเสริมความแข็งแกร่งเพื่อที่จะรองรับการแข่งขันและการเปิดเสรีในอนาคตนะคะ แต่ฟากของวงการวิเคราะห์ค่ะว่าหลังจากนี้บริษัทหลักทรัพย์และสถาบันการเงินนั้นจะต้องมีการรวมตัวกันเพื่อความอยู่รอดค่ะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะเมื่อมีการเปิดเสรีธุรกิจหลักทรัพย์เปิดเสรีค่าคอมมิชชั่นนั้นการแข่งขันจะดุเดือดรุนแรงยิ่งขึ้นและฟันธงได้นะคะว่าจะต้องมีการใช้สงครามราคาห้ามหันกันอย่างดุเดือดแน่นอน จึงจะต้องจับตารอดูค่ะว่ามาตรการของกลต.
รวมไปถึงมาตรการการปรับค่าคอมมิชชั่นแบบขั้นบันไดนั้นจะเข้ามาดูแลบริหารจัดการและควบคุมการแข่งขันได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ อิสรีปัญญาดีกรุงเทพธุรกิจทีวีสวัสดีค่ะ